ตีบวกกันดีกว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ตีมานานแล้ววันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่น OPHTUS นะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 IDM ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมอลดินี่ก่อนเลยผมว่านะตีครั้งแรกของวันสูตรนี้ผมว่าแม่งของจริงมอลดินี่ SHD บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมอลดินี่ SHD โคตรกากอะไรอย่างงี้นะผมบอกเลยว่าเฮ้ยตัวนี้ดูถูกไม่ได้นะแจ่มนะผมบอกเลยนะครับว่าการที่คนเราจะทำอะไรประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งเนี่ยรวมถึงการตีบวกนักเตะเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมีผลนะเปิดเข้าบ้านมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเห็นรูปปั้นสิ่งมีชีวิตตั้งไว้หันหน้าเข้าบ้านเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์แล้วเข้าบ้านมันเนี่ยอย่าให้เห็นบันไดเด็ดขาดไม่งั้นเงินเนี่ยจะไหลออกนะฮะเป็นไงศาสตร์ฮวงจุ้ยผมก็รู้โอ้โหคุณรู้ทุกอย่างจัดไปเลยแล้วกัน ครั้งแรกของวันเนี่ย เปาโลมาดินี่ SHD ขึ้นบวก8ถึงจะปีกากแต่มาดินี่เนี่ยเก่งแน่นอนผมพูดได้แค่นี้ ไปเลยแล้วกัน บวก8ครั้งแรกในรอบหลายเดือน สุดครั้งแรกของวันน่าจะไม่ได้แล้ว <laughs> มาถึงไม่แหกเลยวะคือถ้าไม่ติดเลยเนี่ยแม่งก็ไม่สามารถตัดลงคลิปได้เว้ยกูแบบเอาจริงนะผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วผู้ชมคือหัวสมองไม่มีอะไรอยากคิดอะไรแล้วมันจะปีใหม่แล้วไงอยากพักผ่อนอยากท่องเที่ยวใช่ป่ะคนเรากูไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้นอ่ะคือถ้าไม่ติดเนี่ยไม่มีคอนเทนต์ลงนะท่านผู้ชมผมบอกแค่นี้ตัวแรกแตกตัวต่อไปอาจจะติดนะเด็กเลอร์ไปต่อเลยแล้วกันเฮ้ยเด็กเลอร์ยิ้มโอ้โหยิ้มแบบยิ้มมีความสุขที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาวะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นใครยิ้มมีความสุขขนาดนี้มาก่อนแล้วเวลเบกแบบว่ามองต่ำมองต่ำมองต่ำแบบนี้ก็ไปก่อน โอ้เด็กเลอร์ทำหน้ายิ้มสุดๆ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ติดเลยวะ เฮ้ยลองตีขึ้นบวก7ดิโอ้โหไอ้ตัวนี้ถ้าตีขึ้นบวก7นี่บอกได้เลยว่า stat แม่งเยอะไงผมว่าเวลาแม่งแตกมันจะแตกกันรัวๆนั่นดิจริงๆมันก็แตกกันรัวๆตลอดเวลาแล้วนะเพราะว่าเวลาติดแต่มันก็ไม่ได้ติดรัวๆไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แตกอยู่ดีไหม ไปเลย นะฮะ โรดิโก้โกเอส ไม่มาบวก7ก็ไม่มาช่วงนี้มีใครตีตัวเทพๆติดมามีสูตรอะไรแนะนำบ้างไหมเฮ้ยไอ้นี่ละกันอันนี้ละกันอันนี้ถ้าติดบวก7นี่เฟี้ยวนะตัวนี้คือคนค่อยๆเริ่มฮิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่มันจะเพิ่มสล็อต101น้อยไปใช่ครับ101ไม่พอใช้อ่ะช่องนักเตะเติม VP ก็ได้เติม VP ควรเพิ่มสล็อตให้อ่ะเหมือนทุกปีอ่ะเหมือนฟีฟ่า3ไหม ฟีฟ่า3ช่องไม่พอก็เติม VP ได้ช่องเพิ่มเป็น200ถูกไหมคือเขาก็น่าจะประมาณว่าไม่อยากให้เรากักตุนนักเตะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะปีเดี๋ยวเขาเพิ่มเป็น190ครับน่าจะแพทหน้าไม่รู้วันไหน อยากได้บ้านใหม่วะซื้อบ้านใหม่สักหลังได้ไหมไม่มีตังค์วะตอนนี้มี 2,000 นะครับ <laughs> ไปกู้แบงค์แบงค์จะปล่อยแล้ววะน้องมีหลักประกันเท่าไหร่ผมมี 2,000 ครับแล้วก็มี ID FIFA อีก ID นึงครับ พี่ผมใช้ ID FIFA เป็นค้ำประกันได้ไหม ค้ำประกันเงินกู้อ่ะ อยากได้บ้านใหม่เพราะว่าบ้านเก่าแม่งเต็มแล้วไม่มีที่วางของ แตกหมดเลยไม่มีที่เก็บของเล่นแล้วของเล่นเต็มบ้านปีใหม่ rate ไม่ใหม่อันนี้ rate ใหม่ครับ rate ทุกทีมันดีกว่านี้เดี๋ยวปีใหม่มาก็ rate ใหม่กว่านี้อีกอะ <laughs> ตียากกว่านี้อีกอะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ขายบวก8กันเกลื่อนใช่ไงมันมีการ์ดครับมันไม่ใช่คนตีติดเยอะนะการ์ดเยอะดีแล้วครับดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปบวกน่งบวกนอกครับเจดอนซานโชช่วงนี้ฟอร์มโคตรกากใช่ไหมได้ข่าวว่าแมนยูจะดึงไม่รู้ว่าจะได้มันในราคาเท่าไหร่ ถ้า120 ล้านนี่ผมไม่ต้องเอาเลยไอ้เหี้ย120 ล้านเพื่อเอาแจ็คกิลลิตเลยตอนนี้ไม่อยากได้แล้วซานโชแจ็คกิลลิตเท่านั้นเว้ย จริง ไป อาจารย์ครับพรุ่งนี้ดูแมนยูไหมดูครับเมื่อคืนผมยังดูลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเสมอตี 3แม่งง่วงก็ง่วงกูนั่งดูลิเวอร์พูลเฉยไม่ติดสักตัวเลยวันนี้ยังไม่ติดเลยนะหรือว่านี่คือคอนเทนต์วะแกล้งเกลือเพื่อเอาคอนเทนต์เฮ้ย ทำไมผมเพิ่งคิดออกวะมันก็ง่ายๆดีว่ะแกล้งเกลือเพื่อเอาคอนเทนต์น่ะ ใช่ปะ นี่แหละคือคอนเทนต์ ท่านผู้ชมแกล้งเกลือเพื่อให้มีคอนเทนต์เพื่อให้เด็กน้อยแบบว่าโอ้พี่แกล้งเกลือปะครับเพื่อเอาคอนเทนต์น่ะเพื่อคอนเทนต์พี่ทำได้ขนาดนี้เลยครับพี่ถึงกับแกล้งเกลือเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเด็กน้อยไม่ฉลาดว่ะเอาจริงๆผมสู้ฮกเลยนะผมสู้ฮกเลยในบางครั้งเนี่ยสิ่งชีวิตที่เรียกว่าเด็กน้อยเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีมันสมองที่ชาญฉลาดปราดเปรื่องและล่วงรู้อนาคตและมีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยในระดับสูงสามารถดูฮวงจุ้ยของเราว่าเราแกล้งเกลือเพื่อเอาคอนเทนต์อย่างแตกฉานเอาง่ายคือเด็กน้อยแม่งมองขาดนะครับผมเด็กน้อยแม่ง สุดจริงว่ะผมจะไม่ลบหลู่เด็กน้อยอีกต่อไปเราต้องเชิดชูบูชาเด็กน้อยเหมือนลาฟอนที่เชิดชูบูชาเด็กน้อยและเวลอนก็ตะโกนเชิดชูแล้วก็ฟานไดก็ขำว่าเชิดชูแต่เพี้ยอะไรเด็กน้อย ใช่ไหม เด็กน้อยทั้งหลาย เฮ้ยแกล้งเกลือว่ะโอ้แกล้งเหมือนนะตอนนี้แกล้งเหมือนสัสๆมันไม่ติดเลยอะสักตัวหนึ่งอะเข้ามากดเลยแล้วกัน อยากให้ GM อัพเสื้อเป็น 2020 อัพเสื้อคืออะไรครับ เสื้อทีมเหรอ มันอยู่ที่เกมอะ GM อัพไม่ได้หรอกนะคือที่เกมมันเป็นแบบนี้ GM เขาทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะเกมมันทำมาแบบนี้นะครับ เกมมาจากเกาหลีเนาะ อัพ patch อะไรเงี้ย ก็ต้องตามเกาหลีอะ GM ทำได้แค่โปรโมชั่นแพ็คเพิร์กอะไรเงี้ย เรื่องตัวเกมมันต้องไปนู่นน่ะ น้องต้องโทรไปบอกทางเกาหลีนู่นน่ะน้องอยากได้ได้น้องก็ไปบอกเลยอาราโซคือเดคิมูจิอะไรเงี้ยมันก็พิมพ์บอกไปเลย แล้วแต่น้องอยากบอกอะไรน้องบอกไปนะเดี๋ยวเขาก็แก้ให้เองแหละแค่น้องรู้ภาษาเกาหลีอ่ะมันก็ไม่ได้ยากว่าภาษาเกาหลีอ่ะ อะไรจีอะไรเงี้ยโอปาอาราโซ คุมบุเจ คือเด เนี่ยเห็นปะแค่เนี้ยง่ายๆนะครับหลังๆมานี่เลทตีบอกไม่เหี้ยเกินว่ะหลังๆ <laughs> คือไม่อยากตีเลยอันนี้ตัวกากมันก็แตกยับตัวดีๆไม่ต้องพูดถึงนะครับผมไม่กล้าตีสักตัวจริงๆตัวดีๆอ่ะกาก้าเฮ้ยขึ้นบวก5ไหมขึ้นบวก5กาก้าโอ้โห stat 104เลยวะถ้าติด 13,000 ถ้าติดอาจจะขายออกนะครับแต่นี่คือการหาเงินทางลัดคือเร็วยิ่งกว่าถูกหวยนะครับผมใครเป็นเซียนหวยดูไว้ว่าการซื้อหวยมันก็ไม่ใช่หนทางเดียวที่เราจะรวยได้เพราะว่าผมซื้อมาประมาณ20 กว่าปีแล้วผมยังไม่เคยถูกเลยนะครับผมกาก้าฮะส่งจูบให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะ GM ที่น่ารักที่พวกเราบ่นเหี้ยอะไรก็ไม่เคยฟังไม่เคยรับรู้ไม่เคยอะไรเลย Top form เหี้ย ซื้อนะครับผม คนเราอ่ะ อย่าไปตีเลยท่านผู้ชมมันไม่ติดหรอกบวก8อ่ะมันยากนะครับผมแต่บวก9เนี่ยมันอาจจะไม่ยากก็ได้ปะวะ ถูกปะนี่ไงมาลิน ลูกรักขายมาประมาณ2 ปีแล้วครับยังไม่มีคนซื้อเลยทำไมพวกคุณไม่ซื้อล่ะครับผมอุตส่าห์ขายมา2 ปีมาลินลูกรักเลยเว้ยเวล2เลยนะเล่นไปตั้งเกมหนึ่งอะ FP แค่8เองนะเว้ย 4,000 กว่าล้านกูข้างแล้วผมบอกเลยว่าผมจะใช้เศษซากแห่งอารยธรรมตัวที่ผมตีแตกทั้งหมดผมจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการตีมารินฟอร์ดนะครับผมสถานที่แห่งความทรงจำสถานที่ที่เอสตายในสงครามมารินฟอร์ดขึ้นบวก9 ID ตัวเองแกล้งเกลือเพื่อคอนเทนต์นะฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้ไป ก็ให้น้องเขามา ก็มาดิวะ โอ้โหอยากจะตีทำไมวะคือไม่ต้องอะไรมากนะลองตีบวก5ดูตีบวก5ตีบวก5ดู ตีบวก5มาลินแตกอย่าไปหวังอะไรเยอะเลยวะ